สวัสดีครับ Buffalo Instrument นะครับ วันนี้ เราหลังจากทำอาหารกันมาหลายคลิปนะฮะวันนี้วิชาการมาก เราจะพูดถึงเรื่องพื้นฐานอันหนึ่งที่คนทำงาน instrument มักจะต้องเจอกันนะฮะคือการต่อ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์แบบ ทู wire นะครับเอ่อการต่อ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยลักษณะของ output สี่ ยี่สิบเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีนะฮะเอ่อรีวิว ให้ความรู้เพิ่มเติมนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราโฟกัสเรื่องเดียวกันก่อนคือคือการต่อใช้งานเพราะว่าเอ่อจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ยลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ มักจะต่อกันผิด ไม่เข้าใจว่าต่อกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วลักษณะการต่อ สี่ ยี่สิบ ทู wire เนี่ยมันใช้งานกันเยอะมาก นะครับ มีการใช้อุปกรณ์แทบทุกตัวเลยที่เป็น transmitter เนี่ย ใช้ output สี่ ยี่สิบ แล้วก็เป็น สอง สาย ทู wire เนี่ยคำว่า wire ก็คือเส้นหรือสายนะครับสองสายเนี่ยเดี๋ยวเราจะว่าเรื่อง part หนึ่งก่อนนะครับ part หนึ่งก็คือว่าต่อยังไงต่อให้ถูกก่อนนะฮะทีนี้ เรามาดูกันนะฮะสมมุติ สมมุติถ้าเรามีตัว เรามาดูกันว่าต่อยังไง ผมอยากจะบอกว่าวิธีการต่อ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์แบบ สอง สายเนี่ย ทุกยี่ห้อบนโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆบนโลก Siemens เอ บี บี อายามาตาเกะ เอส บิล หรือยี่ห้อของไต้หวันจีน แม่งเหมือนกันหมดนะฮะ ก็คือ ต่อเหมือนกัน ทีนี้เวลาต่อต่อยังไงนะฮะ เราต้องมาดูก่อนนะฮะ อุปกรณ์ transmitter ที่เป็น สี่ ยี่สิบ ทู wire เนี่ย มันก็จะต้อง ชื่อมันก็บอกแล้วมันแบบ ทู wire ทู wire คือ สอง สายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยครับ ผมให้ตัวนี้เป็น transmitter ตัวหนึ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เป็นอุปกรณ์ transmitter อาจจะเป็น pressure transmitter นะฮะ temp transmitter หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบ ทู wire เนี่ย ตัวนี้เป็น transmitter นะครับ ชื่อก็บอกแล้วมันบอกว่า สอง สาย มันก็จะมีสายมา สอง เส้นนะครับ นี่มีสายมา สอง เส้นเพื่อต่อใช้งาน แล้วสายทั้งสองสายเนี่ยก็จะมีการกำหนดขั้วบอกเอาไว้ว่ามันเป็นขั้วอะไรนะฮะ นี่ถามว่าอ่ะ ต่อใช้งานยังไงนะครับ วิธีต่อใช้งานง่ายมาก เราก็เอาไฟเลี้ยงต่อเข้าไปหามันครับ แค่นั้นเอง เอาไฟเลี้ยงต่อเข้าไปหามัน โดยส่วนใหญ่เนี่ย เราจะใช้งาน instrument เราเนี่ย ไฟฟ้ามาตรฐานที่ใช้กันคือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี อืมทำยังไง นี่ไฟบวก ต่อเข้าไปเลย ตึ้มนะครับ ไฟลบ ต่อเข้าไปเลย เสร็จแล้วครับ ง่ายมากเลย ตอนนี้ transmitter ของเราเนี่ย หลังจากที่ได้ไฟป้อนเข้าไปแล้วเนี่ย พร้อมใช้งานแล้ว นะฮะ ทีนี้ คำถามคือ แล้วทีนี้ เวลาเราใช้งาน transmitter เนี่ย เราจะใช้ไง คือ output ก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็น สี่ ยี่สิบ ส่วนใหญ่ output สี่ ยี่สิบ เนี่ยฮะ ของ transmitter เนี่ย มักจะไปต่ออะไรบ้างฮะ ทราบไหม มีอะไรบ้าง ที่เรารู้กันนะฮะก็ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ indicator นะครับ indicator นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น พี แอล ซี นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวก inverter นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวก recorder หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่การใช้งานนะฮะ ทีนี้เราสมมุติง่ายๆ สมมุติผมมี ผมมี indicator อยู่ตัวหนึ่ง แล้วผมอยากจะต่อเข้าไปเนี้ย เข้าไปใช้งานให้มัน เนี่ย ให้มัน indicator มันอ่านค่าได้ของ transmitter ที่มันที่มัน transmit ค่าออกมา เราจะทำยังไงนะฮะ วิธีจริงๆง่ายมากเลย เราต้องเข้าใจ Concept ก่อนครับ ว่า ผมมั่นใจว่าทุกคนเคยใช้มัลติมิเตอร์นะครับ เวลาเราวัด voltage นะฮะ เราจะมักจะใช้มัลติมิเตอร์เป็นไงครับ เข้าไปต่อลักษณะต่อต่อคร่อมหรือต่อขนาน parallel นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเวลาเราใช้มิเตอร์เนี่ย เป็นแอมมิเตอร์กับวัดกระแสในวงจรนะครับ เวลาวัดกระแสในวงจรเนี่ยเราก็มักจะต่อลักษณะต่ออนุกรม นะครับ เช่นกันครับ ลักษณะ output ที่เป็น ที่เป็น voltage หรือกระแสกับการใช้ output เนี่ยคล้ายๆกันนะฮะ ลักษณะ output อันนี้เป็นกระแสเป็นเป็นกระแสสี่ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเวลาดึงดึง output ไปใช้งานนะฮะ เราจะใช้การต่ออนุกรมครับ ใช่ครับการต่ออนุกรม เพราะฉะนั้นเนี่ยใน loop เนี้ย ถ้าเราจะเอา indicator ไปต่อใช้งานเนี่ย เราจะต้องต่ออนุกรม วิธีต่ออนุกรมต้องไงครับ คือต้องตัดวงจรมันก่อน นะฮะ ตัดวงจรมัน เสร็จแล้วก็เอา indicator เนี่ยไปต่อใช้งาน นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วครับจบ ง่ายมาก ทีนี้ เวลาเราต่อใช้งาน เอ๊ะ แล้วเวลาเราต่อนะฮะ ที่ indicator เนี่ย คู่ไหนมันควรจะเป็นขั้วบวกขั้วลบดี เออ รู้ไหม รู้ป่ะ คนไทย ไม่รู้เหรอ เฮ้ย ต้องรู้นะ มีใครทราบไหมครับ ตรงไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบ นะฮะ เออแล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าทำไมตรงนี้เป็นขั้วบวกตรงไหนตรงนี้เป็นขั้วลบ ผมอยากให้มองง่ายๆครับ Concept เลยนะฮะ วิธีที่จะทำให้มองแล้วแบบ ง่ายๆและเข้าใจนะฮะ ให้เราดูวงจรเนี้ยเขียนใหม่ นะฮะ เขียนใหม่ยังไงนะฮะ ผมดึง power supply มา ปึ๊บ บวกลบ ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี นะครับ ทีนี้ Transmitter ตรงเนี้ย อย่าไปคิดอะไรมากครับ มองมันเป็น ง่ายๆ มองไปเป็นโหลดเป็น R เป็นค่าความต้านทานตัวหนึ่ง นะครับ ผมให้ตัวนี้เป็น R นะฮะ คู่บวกออกมาปุ๊บต่อกับ R หนึ่งตัว เนี่ยเป็น transmitter เราทำ equivalent นะฮะวงจรเสมือนมานะเสร็จแล้วปุ๊บก็ออกไปปุ๊บ indicator เหมือนกันครับ มองมันเป็น R อีกหนึ่งตัวครับโคตรง่ายเลยเห็นไหม ต่อจากข้างนี้ออกมา เป็น R อีกหนึ่งตัว เสร็จแล้วก็ต่อไปครับ ครบ loop โอเคนะฮะอันนี้เป็น indicator ทีนี้ เป็นไงครับ ง่ายละมันเหมือนวงจรที่เราเคยเรียนวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าตั้งแต่สมัยปีหนึ่งหรือปวชด้วยซ้ำไปนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี อย่างเงี้ย นี่เราไล่ขั้วได้ยังถูกไหมครับ สมมุติถ้าเรามิเตอร์มาวัดเนี่ยปุ๊บตรงนี้จิ้มขั้วลบตรงนี้จิ้มไปก็เป็นขั้วบวก power supply เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นขั้วบวกด้วย นะฮะพอตรงนี้บวกตรงนี้ก็ลบนะฮะ ไล่ไปวงจรตามตามปกตินะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นขั้วบวกด้วย ตรงนี้ก็ต้องเป็นขั้วลบด้วย สองวงจรนี้เหมือนกัน นะครับสองวงจรนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปต่อ indicator นะฮะเราจะไปต่อสลับกันโอเคฮะมันอาจจะไม่พังแต่ว่า มันแสดงโชว์ความกึ่งของคนนะว่าคุณเข้าใจมันหรือเปล่านะฮะ อย่างในรูปนี่เห็นไหมฮะเราไล่ตามวงจรเลยไฟมาตามขั้วบวกเลยตรงนี้ต้องบวกด้วยบวกลบบวกลบ ผมไล่มาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราต้องต่อขั้วบวกแล้วให้ถูกต้องตามขั้วบวกลบเพราะฉะนั้น indicator ที่ต่อเข้าไปตรงนี้ก็เป็นบวกเป็นลบ จบครับง่ายมาก ทีนี้คำถาม แล้วเราต่อสลับกันได้ไหม ถามว่าเราต่อ R transmitter ครับตัวเนี้ยที่ที่เสมือน R เนี่ยกับ indicator เนี้ยถามว่าต่อสลับกันผิดป่ะ ไม่ผิดถูกครับมันไม่ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าผมไม่เอา indicator มาต่อตรงเนี้ย สมมุติผมมี ผมมี พี แอล ซี แล้วกันผมอยากเอา พี แอล ซี มาต่อ นะครับมาต่อตรงนี้ แทนที่จะต่อ นะฮะมาต่อตรงนี้แทนถามว่าต่อได้ไหมต่อได้ป่ะต่อได้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราก็ต่อเข้าไป ปึ๊บ เอา พี แอล ซี มาต่อ ไล่ขั้วถูกไหมครับสมมุติเราไม่ต่อ indicator ตรงนี้เราออก เนี่ยเรามาไว้ตรงนี้แทน เราเราต่อ พี แอล ซี แทนที่ขั้วนี้ปุ๊บ นะฮะ เพราะในทางปฏิบัติตรงนี้จริงๆแล้วคือต้องต่อถึงกันเนาะปึ๊บทีนี้ พี แอล ซี มาต่ออย่างนี้แล้ว เราไล่ขั้วถูกไหมครับ ตรงนี้ต้องเป็นขั้ว ขั้วอะไร อืมบวกนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบเห็นไหมฮะ จะตรงข้ามกัน ถามว่าเนี่ยเราเอา indicator ตรงนี้มาต่อตรงนี้เรา transmitter ตรงนี้ผิดไหมไม่ผิดมันคือวงจรไฟฟ้าอนุกรมนะครับมันมันมันอนุกรมกันเนี่ยมันซีรีส์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสลับกันยังไงก็ได้ output ก็ได้เหมือนเดิมนะฮะไม่ผิดนะครับ same เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ด้วยหลักการที่เรามองภาพวงจรเวลาเราต่อ transmitter เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวจะสับสนทางเพศกันนะฮะต่อไปก่อน อันนี้อืม คุณจะต่อตรงไหนก็ได้ฮะ คุณจะต่อทางฝั่งบวก power supply ก็ได้ ลบ power supply ก็ได้ ไม่ซีเรียสคือไม่ผิด แต่จะไปมองเรื่อง safety เรื่องอย่างอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เอา Concept ให้เข้าใจก่อนว่า เนี่ยเวลาคุณดึง output ออกไปเนี่ย คุณต่อให้ถูก วิธีดูก็ดูขั้วอย่างนี้ มองเวลาต่อเนี่ยนึกภาพวงจรไป equivalent อย่างนี้ฮะ ก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้ อืมผมมั่นใจทุกคนเจอลักษณะ output สี่ ยี่สิบ two wire ทุกคนต่อไปแล้วนะต่อได้ทั้งฝั่งบวกและลบ เหมือนกัน same ไม่มีปัญหาครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ ที่ผมพูดนี่จริงหรือเปล่า เอ๊ะ วิธีการลักษณะการต่อแบบนี้มัน เฮ้ย มันเหมือนกับ มันเหมือนกันทุกยี่ห้อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Service Manual ของแต่ละตัวของแต่ละยี่ห้อที่ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นของ Siemens ของที่ผมเคยใช้บ่อยๆ Dwyer Huba นะครับ ของ a s b i l Yamatake ของอะไรต่างๆ แบรนด์ต่างๆ พวกนี้เนี่ย มันต่อเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน โอเคครับ ทีนี้เราเราลองมาเปรียบเทียบดูนะฮะว่าวิธีที่ผมได้บอกไว้เกี่ยวกับการ wiring เนี่ยว่าไม่ว่ายี่ห้ออะไรถ้าเป็นสี่ยี่สิบ two wire เนี่ย มันจะเหมือนกันทุกยี่ห้อบนโลกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ อันนี้อันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้อ่าผมเริ่มที่ไฟล์ของ Dwyer แล้วกันนะครับ เป็นแบรนด์สินค้าตัวหนึ่งนะฮะอ่าตัวนี้เป็น pressure transmitter นะครับ output มีหลายแบบ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะหยิบมาดูเฉพาะในส่วนของที่เป็น output สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยฮะ จากรูปนี้เราก็เลยก็จะเห็นชัดเลยว่าเป็นลักษณะของ current output นะครับ ทีนี้จากรูปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า wiring นะครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบดูตามที่เรารู้มานะครับ เราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ง่ายๆ โดยที่ตรงนี้คือ power supply นะครับ เราเปรียบได้กับอ่า power supply ผมก็จะเขียนไว้เป็น power supply นะครับ ไฟบวก ลบนะฮะ มีไฟต่อไปปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะลากยาวไปหาตัว transmitter นะครับ ก็ถือว่าเป็นโหลดตัวหนึ่ง transmitter ก็ลากไปปึ๊บ transmitter นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าตรงนี้บวกขั้วบวกมาฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสีเอ่อเป็นสายสีแดงก็คือเป็นบวกเหมือนกัน ส่วนสีดำก็เป็นขั้วลบ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นบวกนะครับ เป็นลบนี่นะฮะ เป็นบวก เป็นลบ จากนั้นก็ต่อเข้ากับตัวนี้ receiver ก็คือโหลดนั่นแหละครับ ที่เราจะใช้งานกัน ไม่ว่าจะเป็น indicator พี แอล ซี อะไรก็แล้วแต่คือกันนะครับ ก็ต่อไปนะครับปึ๊บจบเรียบร้อยนะฮะ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าตรง receiver เนี่ยเขาจะบอกขั้วมาแล้วนะฮะ ก็จะตรงกับ Concept ที่เรารู้นะฮะ ตรงนี้บวก ตรงนี้ลบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเขียนวงจรใหม่ให้มันดูง่าย อันนี้เป็นเป็นโหลดนะครับ หรือ receiver นะครับ ถ้าจัดวงจรเขียนใหม่ก็ง่ายๆครับ ก็คือเนี่ยบวกลบอย่างนี้ อันนี้เป็นตัว transmitter นะครับ อันนี้ก็เป็นโหลด แค่นั้นเองนะฮะ ขั้วก็บวกลบ บวกลบ นะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับของจริง นะฮะ เราจะต่อสลับกันไม่ต้องต่อแบบเขาก็ได้ เราจะเอา receiver ที่เป็นโหลดเนี่ยขึ้นมาไว้ทางฝั่งบวกก็ได้ฮะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นเอ่อยี่ห้อแรกนะฮะ ลองไปดูยี่ห้ออื่นกันบ้างครับ <coughs> อ่ะ มาดูแบรนด์ของ ฝั่งเยอรมันบ้าง โอเค มาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งครับ เป็น เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะฮะ เราก็ไล่มาเปิดดูนะฮะ มาดูในส่วนของ schematic ของมันนะครับ <coughs> ที่ schematic เนี่ยจะมีส่วนที่เป็น output ที่เป็น current กับ voltage เพราะฉะนั้นเราไม่เอานะฮะ เราจะดูในส่วนของที่เป็น output ที่เป็น current อย่างเดียว เลื่อนขึ้นไปนิดนึง นะครับ เราดูเฉพาะส่วนนี้ นะครับ output current นะฮะ สังเกตได้เนี่ยจะเป็นลักษณะสองสายนะฮะ สัญญาณมาตัวนี้คือตัว transmitter นะครับ transmitter ขั้วนี้เป็นไฟบวก นะฮะขั้วนี้เป็นไฟลบ ฝั่งนี้ล่ะ ตรงนี้เป็น power supply บวกลบนะครับ ข้างบนก็เป็นบวก ต่อเข้ากับขั้วฝั่งบวก เห็นไหมฮะ เหมือนกันหมด ยี่ห้อ Labero ก็เหมือนกันครับ ฝั่งลบ ลบอันนี้ไปต่อกับ R load นะครับ อืม จบครับ แค่นั้นเอง same นี่ของซีเมนก็เหมือนกันนะครับ อ่า ไปดูตัวอื่นบ้างสิ ของ Asbill นะครับ Asbill Yamatake แบรนด์ของ Yamatake อันเก่านะครับ ก็มาดู wiring สิ ต่อกันยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เจอแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานเป็นเรื่องส่วนของ wiring นะฮะ โมดูลตัวนี้เป็นพวก Smart Type นะฮะ จอค่อนข้างอึดพอสมควร แต่ลักษณะการต่อก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวนี้ อ่า ขั้วตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวก ส่วนตรงนี้ก็เป็นมีขั้วลบอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้พอเรามาไล่ดูนะครับ เรามาไล่เขียนวงจรกันมันเหมือนเดิมเปล่า เหมือนที่เรารู้นะฮะ ตรงนี้เป็น power supply นะครับ ก็จะเป็น power supply ตรงนี้เป็นขั้วลบ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ receiver instrument ตรงนี้ก็คือโหลดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น พี แอล ซี หรือว่า indicator อะไรก็แล้วแต่ นะฮะก็ต่อลงมานะครับ เป็น R load ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ R load นะครับ ส่วนตรงนี้ขั้วบวกนี่ก็มาต่อเข้ากับ ตรงนี้ซูมให้ดูแล้ว ตะกี้ซูมให้ดูแล้วนะฮะสักครู่เป็นขั้วบวกเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ขั้วลบวิ่งออกไปเจอกับ ฝั่งบวกของ instrument เอ้ยของของตัวตัว receiver นะครับ ตัวนี้เป็นตัว transmitter นะครับ สรุปว่าเนี่ยก็เหมือนกันฮะ จัดเขียนวงจรใหม่ให้อยู่ในรูปที่สวยงามก็จะ ได้รูปเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ same เหมือนกัน โอเคครับ อันสุดท้ายดูอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะ ของ Emerson นะครับ อืม หน้านี้ก็เช่นกันครับ ตัวนี้ก็เป็น Smart Type นะฮะ ก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้ฝั่งซ้ายทั่วที่ต่อสายจะมีสองเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ นะฮะ ฝั่งซ้ายจะเป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งขวาตรงกลางที่อยู่ตรง terminal ตรงกลางนี่ก็จะเป็นลบ นะครับ เป็นส่วนของ power และ communication ปึ๊ดเราก็ซูมเอาออกมา มาดูนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม power supply นะครับ บวกลบนะครับ ขั้วบวกเนี่ยขึ้นไปต่อทางด้านบวก บวกของ instrument นะครับ ของไอ้ตัวของตัว transmitter แล้วเสร็จแล้วฝั่งลบของ power supply ก็ไปต่อกับ ตัวนี้เป็น R load นะครับ หรือ indicator หรือ พี แอล ซี อย่างที่เรารู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไปต่อกับตัวนี้คล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ของตัว เอ่อ ammeter ครับไว้วัดกระแสนะฮะ แล้วก็ต่อไปยังตัว ขั้วลบของ transmitter ก็คือจุดเดียวกัน same นะฮะ การไล่ขั้วสัญญาณก็เหมือนกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ บวกลบ บวกลบ ฮะสรุปว่า same นะครับ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรบนโลก two wire สี่ยี่สิบ ต่อเหมือนกันหมด คุณจะต่อสลับกันยังไงก็ได้ ทั้งฝั่งบวกฝั่งลบได้คือกันไม่หนีกัน ค่า output ได้เหมือนกันครับ